ฉันสั่งให้ตบมันไง
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันเตือนพวกเธอแล้วนะ
กลัวเจ็บตัวหรือไง
เธอเป็นหลานเจ้าของโรงสี ฉันก็เป็นลูกสาวเจ้าของสวนเหมือนกันอย่า
มันยากที่จะต้อง live up to them อะค่ะ โอ้อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ โดยเฉพาะเรื่องแรกเนี่ย เชื่อเลยว่าทุกคนต้องคิดว่าหนูแบบใช้เส้นเข้ามา ไม่ชอบเลยอะดูตัวเองแล้วไม่ชอบเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ความจริงมันเคว้งอะมันยังเคว้งอยู่เลยอะ ความจริงสนใจอยากเรียนการแสดงมากๆ ที่สุด
เล่นกับใครไม่เล่น
ก็ในเรื่องสองทรนงเนี่ยเล่นเป็นพลอยใช่ไหมคะบทบาทคือตัวน้องพลอยเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นคนแก่นเป็นคนสู้คนเป็นคนปากเก่งอะแบบ ไม่ยอมใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็ไม่ได้ห่างไกลจากตัว character ของเหนือมากขนาดนั้นอย่างนี้แต่ว่าทาง part ที่มันจะเป็นดราม่าก็จะยากนิดนึงสำหรับหนูเพราะหนูเป็นมือใหม่เวลาเล่นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เก่งก็คือจะต้องคอยมีคนแม่อย่างคุณแม่มาคอย support มาคอยบีบให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแบบ แล้วก็ไม่ใช่แม่คนเดียวก็คือทุกคนในกองเหมือนเป็นครูของน้องเหนือหมดเลยเพราะว่าทุกคนก็คือให้ แบบสอนหนูไม่ใช่แม่คนเดียวทั้งลุงเอ๋ผู้กำกับพ่อปราบแม่น้ำทิพย์พี่มะเหมี่ยวพี่เมฆโอ้โหนักแสดงทุกคนจริงๆอะค่ะเป็นเหมือนครูเลย แล้วก็ เราก็ดูตัวเองเนาะแบบตอนนี้ละคร on แล้วแล้วเรามาดูตัวเองเราก็แบบ เฮ้ยทำไมความจริงคือไม่ชอบเลยอะดูตัวเองแล้วไม่ชอบเลยจริงๆรู้สึกให้ตัวเองให้คะแนนศูนย์เลย ให้ศูนย์เลยเพราะว่า ดูแล้วยังไงก็รู้สึกว่าตัวเองเล่นไม่ดีเลยอะเราคือแต่หนูก็คิดเสมอว่าเนี่ยแต่ในวินาทีนั้นนะ moment นั้นอะหนูตั้งใจเล่นแล้วทำเต็มที่แล้วทุ่มเทที่สุดแล้ว แล้วซึ่งมันก็แปลว่าเรายังพัฒนาไปได้อีก แล้วมันก็ไปได้อีกเยอะแน่ๆเลยเพราะว่า คือมันไปได้อีกพัฒนาได้อีกเยอะเลยเยอะมากๆแล้วน้องเหนือก็เชื่อในตัวเองว่าน้องเหนือทำได้ค่ะเราจะต้องแบบสั่งน้ำตาได้เราจะต้องหัวเราะได้แบบเต็มปากเต็มคำเราต้อง dialogue แปดหน้ามาเราก็ต้องจำให้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ เรื่องแรกเนี่ย เชื่อเลยว่าทุกคนต้องคิดว่าหนูแบบใช้เส้นเข้ามาแต่ว่าบอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะคือหนูเนี่ย ไป cast เหมือนกับทุกๆคน ก็คือมีทั้งช่องเด็กช่องมา cast หนูไป cast แล้วก็คือ cast บทเดียวกันบทน้องพลอยมีมากัน2คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเล่นให้ช่องดูทั้งคู่ improvise เล่นตามบทแล้วก็เล่นคู่กับตัวละครอีกคนหนึ่งในเรื่องที่จะตีกันก็จะเล่นบทนั้น
ไปพวกเรากลับเถอะ พลอย นางพลอย
ขอโทษทีนะจ๊ะ พอดีฉันจะตักเงินออกจากหม้อ แต่ว่าตักแรงไปหน่อยนะจ๊ะ
ไม่จริง แกแกล้งฉัน
ใช่ ฉันตั้งใจ คือไม่ได้แกตั้งใจทำเงินหล่นใส่หม้อฉันนี่ไง มันก็เหมือนต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่คุณแม่หนูก็เป็นนักแสดงมาโหอยู่ในวงการมาหลายปีมากๆแล้ว แล้วคุณพ่อหนูก็แบบเป็นนักการเมืองเป็นอะไรแบบต่างๆนานาที่แบบโหแบบเก่ง ก็คือการที่ หนูเป็นน้องเหนือเนี่ย มันยากที่จะต้อง live up to them อะค่ะ แล้วแบบ โดยเฉพาะพอมาถ่ายละครเนี่ย น้องเหนือก็จะกลัวเรื่องการเปรียบเทียบ ว่าเนี่ยคุณแม่เล่นได้ขนาดนี้ทำไมน้องเหนือเล่นได้ประมาณนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าคือส่วนตัวเนี่ย ไม่ได้กลัวเรื่องการไม่ได้กลัวอะไรเลย ที่ก็คือเราทำเต็มที่เราให้ 100% เราทุ่มเทเราทำการบ้านอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าเราเลือกที่จะรับคำชมดีกว่าแทนที่จะไปรับอะไรที่มัน toxic ค่ะแบบเลือกสิ่งดีๆเลือกอะไรๆบวกๆเข้าตัวแล้วก็ดันความลบออกไปดีกว่า คือตอนเด็กๆอะหนูอะเป็นว่าแบบอุ๊ยแม่มีคนพูดแบบนี้กับหนูอะแบบทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เขาก็จะสอนเสมอว่าแบบ เออ you ทำให้ทุกคนในโลกรัก you ไม่ได้นะแบบต้องรู้คุณค่าในตัวเอง you มีค่าในตัวเอง you ก็สนใจแค่เฉพาะคนที่รักเราสิแล้วก็สนใจเฉพาะคนที่เรารักรักเราแล้วก็เรารักเราก็สนใจแค่นั้นเราก็แค่แบบคนไม่รู้จักเราก็มาพูดเสียหายๆกับเราเฉยๆ
ฉันไม่รู้จะหาคำอะไรมาด่าเธอแล้ว
นายอยากจะพูดอะไรก็เชิญ ฉันไม่สนใจคำพูดจากคนอย่างนายอยู่แล้ว
ใจตัวเองขนาดในการที่จะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับชีวิตตัวเอง
โอ้โห ไม่มั่นใจสักอย่างเลยอะ โอ้ตอนนี้หนูแบบเอาจริงหนูรู้สึกเคว้งมากเลยนะแบบ พอถ่ายละครจบแล้วแบบ แล้วคือถ้าไม่มีร้านเสื้อผ้านี่คือหนูเคว้งจริงๆอะว่าแบบ หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูอยากทำอะไรว่าหนูชอบอะไรอะไรเงี้ยแบบโอเคหนูชอบการแสดงแต่ว่ามันยังไม่ได้มีโอกาสอะไรเข้ามาแล้วแบบหนูควรมีงานประจำไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ความจริงมันเคว้งอะมันยังเคว้งอยู่เลยอะคือตอนนี้หนูกำลังรอละครออนให้จบและดูพวกว่า มันจะมีใครที่เห็นอะไรในตัวเราไหม แล้วจะทักเรามาหรือเปล่า
พลอยรู้แล้วว่าพลอยจะทำอะไร
โอเคเล่นได้ไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นคือเล่นได้แต่ว่าพอมันเป็นละครแม่หนูจะไม่ชอบให้คนคิดว่าแบบเฮ้ยใช้เส้นเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดเลยแต่ว่าเออถ้าให้เล่นได้ก็เล่นแล้วก็แต่ว่าถ้าสุดท้ายมัน ไม่ใช่ของเราจริงๆหรือว่า แบบเออด้านนี้มันไม่ใช่ของเราแบบมันเราไม่รอดอะในด้านนี้เราก็คงไปเรียนต่อก่อนแล้วค่อยกลับมาหางานทำจริงจังเลยความจริงสนใจอยากเรียนการแสดงมากๆที่สุด เพราะว่าอยากพัฒนาตัวเอง แบบมากๆคือแบบ ถ้าให้อะไรมาตอนนี้หนูแบบพร้อมเปิดรับเสมออะเปิดรับแบบจริงๆอะแบบสอนหนูมาเถอะสอนหนูมาเลยโยนนะโยนเข้ามาให้หมดหนูจะเก็บให้หมดหนูจะต้องพัฒนาให้ได้ คือแบบ มันเป็นโกหนูเลยที่หนูจะต้องแบบ เป็นที่หนึ่งอะ อาจจะไม่ใช่ที่หนึ่งหรอกแต่ว่า เป็นแบบเป็น the best version of me อะ อะไรอย่างนั้นนะคะ
มีเป้าไหมว่าแบบ
ก็ถึงขนาดแบบหนีออกจากบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนีไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนแล้วก็โดนจับได้แล้วก็กลับบ้านมาบ้านระเบิดอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนในใจเราคิดว่าถ้าเราขอเนี่ยมันต้องไม่ได้แน่ๆงั้นเราแอบไปเลยละกัน เราก็เลยไปแอบไปเลยแล้วก็เสร็จเราก็โดนจับได้
ครั้งแรก
เคยแอบไปได้ประมาณ 2-3 รอบโดนจับได้ประมาณครั้งที่4 คือคุณพ่อหนูจะมี location tracking ในโทรศัพท์ของหนูใช่ไหมคะ หนูก็จะแบบเวลาหนูไปเที่ยวอย่างเงี้ย หนูก็จะทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน แล้วก็คือก็จะคือคุยกับเพื่อนเสร็จสรรพว่าแบบโอเค แกเดี๋ยวแกมารับเราตรงนี้นะตอน2 ทุ่มเดี๋ยวเจอกัน เราก็ทิ้งโทรศัพท์ไว้บ้าน เราก็ไปเจอตรงที่นัดพบตอน2 ทุ่ม แต่ว่าแล้วเสร็จแล้วหนูก็ไปกับเพื่อน แล้ว <coughs> วันนั้นน่ะ คือไม่รู้ว่าแม่เนี่ย เป็นอะไรแบบรักหนูขึ้นมาอยากแบบเปิดประตูเข้ามากอดลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเปิดมาเราไม่เจอหนู แล้วเผอิญแม่หนูมีเบอร์เพื่อนหนูคนนั้นที่หนูไปด้วยพอดี เหนือก็รู้เลยว่าเป็นเบอร์แม่แล้วเหนือก็แบบ แย่ละตอนนั้นคือในใจคือแบบ อย่างนั้นเลยค่ะโทรหาเพื่อนแม่อีกคนนึงที่เป็นเพื่อนสนิทแม่ในตอนนั้นใช่ไหมคะแบบจะมีเพื่อนคือเหนือจะสนิทกับเพื่อนแม่คนนึง มากๆที่แบบคุยอะไรได้ตลอดแล้วพี่คนนั้นเขาก็จะสนิทกับแม่อีกทางนึงหนูก็โทรหาพี่คนนั้นแล้วพี่คนนั้นก็บอกเออแม่จับได้แล้วนะรีบกลับบ้านเลยพี่กำลังไปรับอยู่ที่ไหนคุณพ่อก็แบบ เออเนี่ย ป๊าต้องให้อยู่ไปเรียนเมืองนอกแล้วนะเพราะป๊ากับแม่เนี่ยคุมอยู่ไม่ได้แล้ว หนูก็แบบไม่หนูไม่ไปแล้วเสร็จแล้วป๊าก็บอกถ้าอยู่ไม่ไปอยู่ก็ออกจากบ้านไปเลยไม่ต้องมาอยู่ที่นี่หนูก็เดินออกจากบ้านไปเลย แม่นั่งวินมอไซค์มาตามเพราะว่าพ่อกดมากคือความจริงพ่อเป็นคนใจดีมากมากๆเป็นคนที่ใจอ่อนแบบตามใจหนูมากแต่ว่าเวลาโกรธคือแบบ อือหือ โกรธคือถ้าโกรธเนี่ยยิ่งกว่าแม่อีกแล้วป๊าให้หนูออกจากบ้านก็ได้หนูก็ออกจากบ้านหนูก็เดินออกไปเลยแล้วแม่ก็แบบขับแบบนั่งวินมอไซค์ตามมา แม่ก็แบบเออลูกกลับบ้านเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็โอเคยอมกลับมาแล้วก็มาคุยกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มแบบ แม่ก็เริ่มมาเช็คทุกคืนว่าอยู่ห้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มเข้าสู่การ controlling แบบโดนแบบกักบริเวณอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือเที่ยวได้ค่ะ แต่ต้องมีคนไปด้วยเสมอ คือหนูจะมีเหมือนเป็นพี่เรียกว่าเป็นบอดี้การ์ดละกันที่ป๊ากับแม่ส่งมาให้คอยตาม ว่าอยู่กับใครแล้วก็ต้องคอยบอกว่า อยู่ที่ไหนทำอะไรกับใคร แต่มันคือมันดีขึ้นด้วยตัวของมันเอง เพราะว่าพอหนูโตขึ้นเรื่อยๆ หนูก็เริ่มเปิดมากขึ้น มันดีขึ้นเองแบบโดยธรรมชาติอะมันไม่ได้เหมือนแบบมาคุยกันแล้วมันดีอะ เหมือนพอโตขึ้นแล้วหนูก็เริ่มคิดได้ เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ เริ่มแบบรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก คุณแม่เขาก็ปล่อยเรามากขึ้นเพราะรู้ว่าเราโตแล้ว คือหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าแบบ คุณแม่ก็จะพูดเสมอว่าแบบพ่อแม่บางคนก็จะมองว่าลูกตัวเองเด็กอยู่เสมอ แต่ว่าสำหรับแม่หนูอะไม่ใช่ แม่หนูเขารู้ว่าหนูกับก็โตแล้วหนูเรียนจบแล้วหนูทำงานแล้วหาเงินเองได้แล้วอย่างเงี้ยหนูมีความ รู้ว่ามันมีอะไรแบบผิดชอบชั่วดีรู้แบบ ไม่มีความลับไม่โกหก โดยเฉพาะเรื่องโกหกเนี่ยแม่เคยย้ำมาตั้งแต่เด็กๆเลยเรื่องว่าห้ามโกหกเด็ดขาด โดยเฉพาะกับพ่อแม่แล้วไม่ใช่แค่พ่อแม่เราห้ามโกหกตัวเองด้วย ห้ามโกหกคนอื่น ห้ามโกหกทุกคน คือ มันก็เลยเป็นแบบ เหมือนมันเป็นคำสอนที่มันฝังใจหนูมาตลอด แล้วแบบมันก็เลยทำให้หนูเป็นคนที่แบบ เป็นคนพูดตรงๆกับแม่ ไม่ปิดบังไม่มีอะไรแบบ ไม่มี secrets from each other เลย มันก็เลยทำให้เราแบบไม่ทะเลาะกันอยู่ด้วยกันได้แบบ รักกัน <laughs> เลย
ดีจับมือกันแล้ว
จับมือกัน เดินไปด้วยกัน ช่วยกัน support กัน
ย้อนกลับ